เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กับน้องเปานะครับผมนี่เลยครับนี่นะครับผมก็วันนี้ครับพาน้องเปามาขนหินนะครับผมมากับรถพ่วงนะฮะของเราเนี่ยจะเป็นหัวลากนะครับหัวลากคุณปู่หน้ายาวนะครับผมนี่เลยนะฮะ วันนี้ครับพาไปเอาหินที่โรงโม่นะครับผมแล้วก็น้องเปานะครับมากับ เจ้า360นะครับผมคันนี้นะทุกคนนะเป็นทรงใต้นะฮะก็ผมจะพาทุกคนนะฮะเอามาส่งตรง ประมาณไร่ฟาร์ม4ครับประมาณตรงนี้นะทุกคนนะครับผมอันนี้เพิ่งเป็นคลิปที่2ครับสำหรับคุณปู่หน้ายาวของเรานะฮะ ไปกันเลยครับผม ตั้งแต่แบบไปออกมานี่คือแบบเพิ่งเอามาวิ่งงานนะครับ ที่เหลือจอดซ่อม
จอดเป็นส่วนใหญ่นะ
<laughs> ที่เหลือจอดซ่อมไงไม่ได้มาวิ่งงาน นี่สวยๆครับผม สำหรับใครที่ชอบหัวลากนะครับผมคุณปู่หน้ายาวครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะ โอ้36ไร่ว่ะ36แบบแรงมากเลยครับได้ยินแต่เสียงท่อลั่นว่ะ
ยังเหลือครับยังเหลือ
อย่าดันปู่แรงนะครับปู่แบบตามไม่ทันนะปู่แบบ ปู่ไม่มีแรงนะครับ อายุกี่ปีแล้วไม่รู้นะรุ่นนี้ <laughs> นี่คุณปู่ครับคุณปู่อันนี้เก็บทรงครับเก็บทรงภายนอกนะครับผม มีแต่กับเขาไหมเนี่ย นึกว่าไม่มีแต่ซะแล้ว เอาละครับผม36แซงนะครับเลี้ยวนะครับ เลี้ยวนะลูกพี่นะ วันนี้มากับน้องเปา2คนนะครับเสียปั๊ม ไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> วันนี้ ไหนมาลงโม่ เดี๋ยวเราต้องลัดมาทางนี้นะเปา พอดีด้านหน้ามีการขุดท่อระบายน้ำนะครับ เราไปไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้ทางลัด
ท่อนี้ผมมาถมกับผมมาถมกับเสียปาล์มแล้วนะ
วันนี้ ใช่ไหมสงสัยเขาขุดอีกแล้วมั้ง
<laughs>
วันนี้พาน้องเปาไปถอยเข้าช่องแคบนะครับผมน้องเปาบอกชอบนะครับช่องแคบนี่ ใช่ไหมเปา <laughs> อันนี้เป็นโลโม่ครับโลโม่ที่เราเคยเมาหินนะครับ นี่รอบก่อนเราเอารถอะไรมาวะลืมแล้ว นะครับน่าจะเป็น รถพ่วงหรือรถอะไรสักอย่างนี่แหละที่ผมเอานะ วันนี้เอาคุณปู่ครับมาดันนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเอาด้านล่างนะฮะ
นึกว่ามีแค่นี้ลึกกว่านี้อีก
บ่อหินเรานี้อาจจะไม่สุดเท่าบ่อหินเสียปาล์มนะทุกคน เอาละเดี๋ยวมาโหลดหินก่อน
หินอะไรหิน
หินตัวไหนวะเนี่ยตัวไอ ตัว C นะกดมาทางซ้ายที่เขียนว่าตัว C อ่ะ
ชี
ใช่ตัว C ไอคอนอะไรสักอย่างเออนั่นแหละนั่นแหละ
คอนกรีต
นะครับ ขอสามชาตินะครับขอสามชาติหน่อย โอ้โห นะครับลมหมดแล้วมั้งนะฮะ
<chuckles>
<laughs> เอาละของเราหมดแล้วนะครับเต็มแล้ว โอ้โหเปาหนักมากเลย
คุณปู่ขึ้นไหวไหมครับผม
เดี๋ยวคุณปู่ไปก่อนละกันนะครับคุณปู่
เอาไป
น่าจะไม่มีแรงนะครับ ปู่แก่แล้วเนาะโอ้โห โอ้ชิบหายละ เปาเอ๋ย
<chuckles> คุณปู่ไม่ไหวครับ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ ค่อยๆคานขึ้นนะฮะ นี่เอ้ยยังไหวอยู่นะ เอ้ยอย่าให้เสียชื่อนะ <laughs> อย่าให้เสียชื่อ36นะ หรือคุณปู่ขึ้นได้นะเนี่ย ตรงนี้ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะ เอาละครับผม
ส่งมาอย่างแรง
อันนี้ชิบหายละ เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะฮะ ได้ไหมได้ไหม ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ โอ้มันค่อยๆขึ้นว่ะ มาเลยมาเลยครับมาเลย เดี๋ยวมาดู36ครับส่งขึ้นครับ36มาแล้วครับโอ้ยส่งขึ้นครับ ไหวไหมนะ
โอ้โอ้โอ้ย
<laughs> เอาไหวเปล่า
<chuckles>
เอ้ย
ไม่ไหว <chuckles>
36ตายแล้ว36ครับโอ้โห36ขึ้นไม่ไหวครับผม <laughs> ตายแล้ว36ไหนไหนลองไปส่งใหม่ส่งใหม่ เดี๋ยวมาดู36นะครับขึ้นจากบ่อครับ36เสียปาล์มเอ้ยไม่ใช่เสียปาล์มดิเสียเปานะครับ <laughs> โทษทีครับ
สติ๊กเกอร์เสียไหม
ส่งมาครับส่งมาเดี๋ยวขึ้นไปให้กำลังใจด้านบนแล้วกัน
<chuckles>
เอาเลยครับผม เอาแล้วเอาแล้วไหวเปล่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไหวเปล่า
<chuckles>
ไหวเปล่า
ที่เดิมครับผม
ที่เดิม <laughs> ขึ้นไม่ไหวครับ ทำไงนี่ลากไหม
หิ้วครับหิ้วหิ้ว <chuckles>
หิ้วครับหิ้วหิ้วต้องหิ้วครับ ซิมหายแล้วเปาหิ้วไม่ได้เหรอเดี๋ยว เราต้องดูก่อน เอาหิ้วไม่ได้แล้วนี่ สวยละ ดึงไม่ได้อะพี่ดึงไม่ได้อะมันติดหินอะ
ไอ้ทำไมของผมมันไม่ขึ้นรูปมือวะพี่
ใช่พี่ก็ไม่ขึ้นนะนี่ ชิบหายละไม่ได้เอามอสอันนั้นมาหรือเปล่าวะ
อุ้ยพับแล้ว
พับแล้วนะครับขึ้นไหวปะเนี่ยหิ้วไม่ได้ด้วย
พี่ไม่ได้เอาเฮดวายมาหรือเปล่าวะ
ตายละ เดี๋ยว
พี่เอาเฮดวายมา
ไม่ได้เอามาเลยลืม <laughs> ลืม
<chuckles>
เดี๋ยวหารถมาดันก่อนมีรถอะไรดันบ้างวะเนี่ยมี รถลากไหมเดี๋ยวลากเปล่า เดี๋ยวพามาลาก ลากไม่มีมอสโซ่อีกโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเอาดันเอาแล้วกันเดี๋ยวดูรถก่อน เดี๋ยวขอหารถไปดันให้ก่อนนะฮะ
คลิปจะยาวว่าอันนี้แหละ
โอ้พลาดจริงนะนี่ ไปเปล่า
อุ้ย
ลูกพับเหรอ
ลูกมันพับ ใช่
ปึ้ง ขึ้นไม่ได้อ่ะ
นี่พี่มาดันตรงตัวแม่เนี่ยมาดันตรงตัวแม่ขึ้นไป
<laughs> เราจะว่ามามันติดตัวลูกอ่ะทำไงดีอ่ะ
พี่ดันลูกเบี่ยงเอาได้ไหม
เดี๋ยวลองดันอาชีพหายแล้วเบี่ยงหนักกว่าเดิมอีก เออนั่นน่ะไปแล้วน่ะไปแล้วน่ะไปเดี๋ยวลองดันดู ได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้อ่ะ เอาแล้วน้องเปาเจอบ่อนี้ครับไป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  ไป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  เดี๋ยวนะ ไปครับไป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 ล็อกลูกได้ล็อกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดันตัวลูกครับทีนี้ ไปเลยครับไปเลย ไปแล้วครับดันไปแล้ว
นี่ไปแล้วคุณปู่เฉยเลยครับ
คุณปู่ยืนดูแบบเท่ๆอ่ะ
<laughs>
เอาแล้ว36ขึ้นไม่ไหวครับ เฮ้ย ทำไมถอยกลับมา <laughs> มันไหลอ่ะ
มันกดเบรกค้างไว้ไง
อ๋อเอาเบรกมานะเบรกมานะ
เอาเบรกแล้วเอาเบรกแล้ว
ไปไปไปทีนี้ ไปครับ
หายหน้าคุณปู่แล้วอย่างนี้
โอ้ขายหน้าคุณปู่เลยอ่ะ แสดงว่าคุณปู่นี่แรงจริงนะนี่คุณปู่นี่
รถหนักครับรถหนัก โอ้คุณปู่ไปแล้วน่ะ
ไปแล้วคุณปู่ไม่รอแล้วคุณปู่บอกรอนานแล้วคุณปู่
<chuckles>
<laughs> คุณปู่ยังไม่ได้ไปทำเสียงใหม่เลยคุณปู่นี่ มาครับมาครับเลี้ยวมา
ใครเขาเก๋ารถไถมาจอดกลางถนน
รถไถเก่าจัดอะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนอยู่ตรงไหนวะ น่าจะ อยู่แถวๆนี้นะ โอ้ยคุณปู่นี่เสียงท่อลั่นอยู่นี่หว่า มีเสียงโบหอนด้วย เอาเรื่องจัดครับ นึกว่าจะกินหมูซะแล้วคลิปนี้ไม่หมูเลย
รถมันไม่มีแรงเนาะ
โอ้รถไม่มีแรงคนขับไม่มีแรงคนขับขาอ่อน
<chuckles>
<laughs> อ่ะมาละ มา ฟืบ เดี๋ยวถอยเข้าไปก่อน ของพี่น่าจะเทแป๊บเดียว
ลงโคตรไกลอะ มาลากเนาะ
หัวลากครับหัวลากนี่ง่ายอยู่ครับแต่รถพ่วงนี่คือ <laughs> น่าจะคิดหนักอยู่นะครับ
<chuckles>
เฮ้ยชน
เดี๋ยวให้เขามาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวนะสักครู่นะ ฮึบ
ไอ้ถอยเข้านี่ไม่เท่าไรหรอก
ต้องโอ้ก็
ไอ้ถอยเข้าตรงๆนี่ไม่เท่าไรหรอกเนี่ยมาลำบากใจตรงนี้เนี่ยแหละ
ฮะ ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ใช่
ดำโลดนี่ครับโอ้ดินลงอย่างไว
ลงโคตรเร็ว
เอาละครับออกละ คุณปู่ครับมาไวไปไวครับโอ้ยติด ไม่คลาสสิกจริงๆเลยนะฮะ มาแล้วครับทีนี้ ปาดันก่อนใช่ไหม
ครับดันให้รถเข้าก่อนเฉยๆครับ
จัดไปครับจัดไป โอ้ดันเรียบกิบเลย มา ปึ๊บโอ้มันดันง่ายอยู่นี่หว่าคันนี้
ใช่มันดันเบา
โอ้รถไถหัวทิ่ม เฮ้ยรถพ่วงมาแล้วครับ36เรา มาแล้วมาแล้วมาดูนะครับว่า เขาจะถอยยังไงนะ นี่ปลดล็อกลูกแล้วครับตอนนี้ครับเอวอ่อนด้วยครับ เอาละครับ
โอ้ตัก
ต้องปราบเซียนนะเนี่ยปราบเซียน
ล็อกเหมือนเดิมเลย ล็อกลูกก็ถอยยากก็เลยนี่
ล็อกลูกถอยยากด้วยโอ้โหปราบเซียนจริงนะเนี่ยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วถอยได้หรือเปล่า อันนี้ถือว่าง่ายไหม
โอ้
โอ้ถึงกับร้องโอ้เลย นะครับ ของแท้เลยครับ
มันไม่มีที่ตีวง
ของแท้เลย <laughs> หัวลากยังว่าอันนี้อยู่นะเจอรถพ่วง
มันไม่มีที่ให้ตีวงไง
เอาละครับนี่เอาแบบว่าแบบปราบเซียนไงนี่ ปราบเซียนหน้างานยากๆไงนี่
โอ้ชีวิตจริงขนหินกลับบ้านแล้ว
<laughs> ใช่เหรอ ล่าสุดจะคนหินกลับบ้านแล้วครับทุกคน โอ้ รถไถช่วยไหม
เดี๋ยวดูกันครับดูกัน
ดูก่อนดูก่อนนะ
กำลังแล้วครับกำลังจะเข้าแล้วกำลังจะเข้า
กำลังจะเข้าแล้วครับต้องถอยยกหลายที่หน่อยนะฮะตอนนี้ เอาแล้วครับเบียดครับเบียดได้เบียดครับตอนนี้ครับ โอ้รั้วนี้ไม่เหลือแล้วครับรั้วนะครับผม ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะฮะ เอาละครับนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว เอ้ย
เดี๋ยว แต่ตีวงไม่ได้ครับตอนนี้
นิดเดียวครับนิดเดียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเราจะพังแล้วครับ
<laughs>
โอ้ล่าสุดนะครับล็อก ถอย นั่นอะไร โอ้ยฝีมืออยู่นี่มา นั่นนะครับถอยเลยถอยเลย
โอ้ย
ปราบเซียนของแท้เลยนะฮะ ลองโอ้ยแล้วอ่ะคนขับอ่ะ นี่ หน้างานยากๆครับผมจัดให้นะครับ ดูเผินๆนี่อาจจะแบบง่ายๆหน้างานอะไรวะอะไรเงี้ย
อู้
ไหวป่ะ
นิดเดียวก็ไม่อะลุ่มอล่วยให้กันเนาะรั้วก็ได้
เออ ของแท้ไงของแท้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเอ้ยนี่เดียวนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่เห็นไหม เผื่อแบบว่าในชีวิตจริงไปเจอแบบหน้างานแบบนี้ไง อย่าบอกนะว่าขนหินกลับบ้านอีก
คนกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเท่านี้
โอ้ตายแล้ว
อู้ตัวลูกพ้นตัวแม่ไม่พ้นทีนี้
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะ อันนี้ละ อ่ะเทตรงนี้ก็ได้ถ้าอันนี้ เออได้แล้วเว้ย ชน เรียบร้อยครับบ้านพังครับตอนนี้ โอเคมันแคบจริงนะเนี่ย โอ้แต่ถอยได้ก็ฝีมืออยู่นะนี่ทุกคน มาถอยตรงมาเลยเปล่าเออนั่นแหละมาเลยมาเลยมาเลย เออพอดำเลยทีนี้ดำเลยดำเลย
เออครับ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 
ดำเลยดำเลยได้ละ นี่ ของแท้ครับบอกแล้ว
อืม
<laughs> ตอนออกนี้ออกน่าจะออกง่ายอยู่เนาะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่
อ๋อ เดี๋ยวพี่ดันไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
เอาถอยตัวลูกเทเสร็จแล้วก็ง่ายแล้วนะตัวแม่ <coughs>
อยากแค่ตัวลูกนี่แหละครับ
หืม
อยากก็แค่ตัวลูกกันแหละ
เออ โอ้ยังมีอีกเยอะนะหน้างานแบบนี้ ถ้าวิ่งกับพี่นี่ได้เจอบ่อยๆอ่ะ
ห่างหายไปนานเลย
เดี๋ยวดันก่อนครับดันก่อน ดัน เทได้ไหม
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปเทข้างบนเลย
จัดไปครับตอนนี้รถไถติดครับผมติดกับฝาบ้านนะฮะ นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย เอาติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ดันก่อนดันก่อนครับดันก่อน ปึ๊บ ตอนนี้เหลือดัน
เอาเลยเอาเลย ถอยเฉยเหงื่อแตกแล้วครับคันนี้
เกือบแล้วครับเกือบแล้ว
กำแพงบ้านครับไม่เป็นไรแล้วแข็งแรง
ใช่ครับ กำแพงบ้านนี่แข็งแรงมากเลยครับ ลูดมาเลยครับผม
ไม่มีอะไรพังแล้วถอยใส่เมื่อกี้
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ถมได้นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยอ่ะโอเคครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ